นะถ้าไม่มีหลักฐานอัยการเขาจะกล้าแจ้งข้อหาเพิ่มระดับอัยการนะครับ เขานะ ระดับอัยการนะครับเขาตั้งคณะทำงานเนี่ยคดีน้องชมพู่เนี่ยถ้าหลักฐานไม่มัดแน่นเนี่ยเขาไม่กล้าแจ้งข้อหาฆ่าคนตายหรอก นะครับนี่ผมบอกให้เลย นะครับ ถ้าขนาดอัยการสั่งแจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยแสดงว่าหลักฐานมันแน่น เขาถึงแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย นะโอ้ผมไม่กังวลไม่เลยรู้สึกกังวลเลยอย่าไปเชื่ออะไรกลางคืนแม่งนอนผวาทั้งคืนน่ะ นะครับ นะ อย่าไปเชื่อ นะครับ โดนอัยการแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนี่มันหนักแล้วโทษประหารชีวิตไม่ตกใจเลยไง นะครับ เขาก็เลยต้องอัยการก็สั่งให้ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มงานนี้ไม่ใช่ตำรวจแจ้งนะอัยการแจ้ง แสดงว่าอัยการตรวจสำนวนของพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่แล้วบอกเฮ้ยมันต้องจัดให้เพิ่มนะโอ้โหข้อหาเดิมนี่เบาไปนะแค่15 ปีต้องเอาถึงประหารชีวิต โอ้โหแบบนี้มันฆ่าคนตายนะเขาแจ้งเพิ่มกันไปอ้าวแล้วเมียโดนด้วย นะครับลุงพลกับป้าแต๋นจะรอดคดีไหม นะครับนะลุงพลกับป้าแต๋นเนี่ย ก็เขาไปจ้างที่ปรึกษา นะครับค่าตัวน่าจะหลายสตังค์ นะครับเขาไปจ้างที่ปรึกษาดีเขาบอกว่าโอ้ยหลักฐานอ่อนเห็นสำนวนแล้ว คดีนี้นะครับไม่รู้ตำรวจจะสั่งฟ้องหรือเปล่าอัยการน่าจะสั่งไม่ฟ้องนะหลักฐานอ่อนมากครับ ไม่สามารถแจ้งข้อหาฆ่าคนตายได้สุดท้ายเป็นไง โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลานะครับเรามีคดีความเนี่ยเราจะไปจ้างใครมาเป็นที่ปรึกษานะเราอย่าไปจ้างไอ้พวกขี้โม้ นะไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ขี้คุยขี้โม้ไว้โอ้โหไม่ต้องห่วงครับ นะ ถ้าจ้างผมนะครับไม่ต้องห่วงครับ นะครับรับรองคดีไม่ถึงศาลแล้วครับ นะผมสามารถนะทำให้มันจบที่โรงพักจบที่อัยการได้ หลักฐานอ่อนผมเห็นหมดแล้ว มันจะไปเห็นได้ยังไงล่ะสำนวนพนักงานสอบสวนอัยการนะยกเว้นว่าคุณไปซื้อขายสำนวนมาคุณถึงเห็นสำนวน เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ คดีความต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะคดีลุงพลป้าแต๋นเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับ นะที่ปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะมาขี้โม้ออกรายการทีวีให้สัมภาษณ์โอ้ยคดีนี้หลักฐานอ่อน หลักฐานอ่อน DNA ก็ไม่มีมีแต่ซิงโคตรอน ซิงโคตรอนคืออะไรไอ้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่พยานหลักฐาน ก่อนหน้านี้มีใครเคยใช้ไหมล่ะไม่มี นะไม่มีใครเคยใช้ ซิงโคตรอนตรวจได้แค่อะไร ว่าเป็นญาติฝ่ายไหนเท่านั้นแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นป้าแต๋น นะหรือลุงพลมา ทำอะไรไม่ได้หลักฐานอ่อน นะครับนี่คือที่ปรึกษาเขานะ ก็จะหนักไปทางขี้โม้ครับ พอโม้มากปุ๊บเป็นไงโอ้โห นะครับลูกความนะครับลุงพลป้าแตนก็บอกโอ้โห มาแล้ว ท่านทนายเทวดา จุกรูมาแล้วท่านทนายเทวดามาแล้ว นะครับ สุดท้ายเป็นไงโอ้โห โดนแจ้งข้อหาทุกดอก อัจฉริยะเพื่อนรักผม บอกแล้วนางเทวดากับนางฟ้าไม่รอดบางคนหัวเราะกันคิกกักคิกกักบอกว่า เพื่อนรักผมนี่มโน นะเทวดาที่ไหนนางฟ้าที่ไหนสุดท้ายเป็นไงลุงพลป้าแตนมาครบชุดจุกรู อัจฉริยะเนี่ยมันพูดอะไรนะเป็นตามนั้นจริงๆ นะครับมันบอกว่ายังไงก็ตามนั้น นะสิ่งที่มันพูดไว้เนี่ยเมื่อในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็แสดงว่าเห็นว่าอัจฉริยะเนี่ยมันพูดจริงลุงพลป้าแตนเนี่ยมันไม่ได้มโนนะสุดท้ายสองคนผัวเมียเป็นไงถูกดำเนินคดีทั้งคู่ ผมก็ฝากไปบอกกันนะครับสองคนผัวเมียนะครับว่านะครับ การต่อสู้คดีเนี่ยนะครับต้องระวังนะ ถ้าทำผิดให้ยอมรับผิดแต่ถ้าไม่ทำผิดให้สู้คดีแต่ระวังนะครับ ระวังนะครับ พยานหลักฐานตำรวจงานนี้เขาแน่นหนานะครับมีเป็นพันๆหน้าเท่าที่ผมทราบ นะครับอัยการจังหวัดก็ตำรวจเก่านะพันตำรวจโท นะครับมีความรู้เรื่องการสืบสวนสอบสวนเป็นอย่างดีคดีนี้หลักฐานมัดแน่นผบ.ตร.เอาเกียรติยศเป็นเดิมพัน นะครับ พยานหลักฐานเนี่ยมัดแน่นเลย ดิ้นลำบากยิ่งกว่ามัดตาสังอ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับลุงพลป้าแตนนะครับ นะจะสู้คดีจะเชื่อใครระวังนะคนที่ติดคุกนี่คือเรา นะอย่าฟังที่ปรึกษามากฟังชูวิทย์บ้าง ว่างๆเนี่ยเวลาฟังเลยฟังชูวิทย์แกพูดเพราะชาวชูวิทย์เนี่ยเคยอยู่ในคุกมาก่อนแกบอกว่าสู้ติดแน่นะครับลุงพลป้าแตน สู้ติดแน่ แพ้ติดนานจุกรู้ กลัวจะแพ้ประหารชีวิตแต่มันมีค่าคนตายด้วย รับสารภาพ พอประมาณเพราะนั้นก็ จริงๆแล้วอยากจะฝากลุงพลป้าแตนเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยเดินทางหรือโทรศัพท์ไปหาเฮียชูบ้าง เพราะเฮียชูเนี่ยแกมีประสบการณ์เข้าคุกมา 2-3 รอบแล้ว นะครั้งแรกก็คดีอะไรอ่ะหรือบาเบีย แกก็เชื่อที่ปรึกษา ก็ยุให้สู้สุดท้ายก็เป็นไงติดคุกอีก หลังจากนั้นก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินอะไรก็เข้าคุกอีกแกก็โดนกันมา 2-3 ครั้งแล้วอะ เพราะฉะนั้นเชื่อเฮียชูอะ ลุงพลป้าแตนว่างๆว่างๆเนี่ยนะลองโทรศัพท์ไปหาเฮียชูวิทย์นะ แล้วก็บอกว่าอ๋อเหรอ ชูวิทย์เหรอใครอะ ลุงพลนะอ๋อพลเหรอเอาว่าไง ผมอยากจะถามว่าคดีของผมเนี่ยเราควรจะสู้หรือควรจะยังไงดี สู้ติดแน่นะพล แล้วเอาไงอ่ะแล้วถ้าแพ้ติดนานโอ้ คนรับไหวไหมล่ะแล้วใครจะดูแลยูทูบเบอร์ตั้งหลายสิบช่องนะ อาจจะยกให้ใครล่ะ นะแล้วก็ถ้ารับสารภาพพอประมาณ นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ เรามีที่ปรึกษาเนี่ยเราต้องดูนะถ้าพวกบอกโอ้โหเชื่อผมเถอะ เชื่อผม นะหลักฐานอ่อน เชื่อผมเถอะครับ นะรับรองไม่ถึงศาล นะครับพยานหลักฐานอ่อนประจักษ์พยานมีไหม นะครับ ที่ปรึกษาลุงพลป้าแต๋นประจักษ์พยานมีไหมมีใครเห็นลุงพลตอน พาน้องชมพู่ขึ้นเขาไหม มีใครเห็นไหมครับ นะถามกลับมายังตำรวจเลยมีใครเห็นไหม นะครับแล้วมีใครเห็นไหมล่ะ ไม่มีคนเห็นเหรอแล้วคุณรู้ได้ไงมีคนเห็นไหมตำรวจเขาจะมาบอกคุณทำไม ความลับในสำนวนก็ต้องมีคนเห็นเนี่ยไม่มีคนเห็นก็จะแจ้งข้อหา พรากเด็กอายุต่ำกว่า9 ปีได้ไงมันก็ต้องมีคนเห็นแต่เขาไม่บอกคุณหรอก นะแล้วคุณก็ไม่มีทางที่จะไปเห็นสำนวนได้ นะครับก็แสดงว่ามีคนเห็นพอมีคนเห็นก็โดนข้อหาแหละก็พรากเด็ก แล้วเอาไปทิ้งข้างบนเขามีพยานหลักฐานไหมเขาก็ต้องมีสิครับ แต่เขาจะบอกลุงพลกับป้าแต๋นไม่บอกหรอก นะครับเพราะฉะนั้น ที่ปรึกษาขี้โม้ทั้งหลายนะโม้มากก็ค่าตัวก็แพง นะครับยิ่งโม้ก็ยิ่งค่าตัวแพงแพงแพงนะก็อย่าไปจ้างคนอื่นเลยจ้างผมเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพราะผมมาขี้โม้ นะครับก็ไปไงค่าตัวก็แพงเลยโอ้โหนะครับ ดังเลยโก้ เลยครับก็ฝากลุงพลป้าแต๋น นะให้นึกถึงคำพูดของที่ปรึกษาของคุณนะในอดีตที่ผ่านมาหลักฐานอ่อนประจักษ์พยานไม่มีนะครับ นะไม่มีพยานแวดล้อม นะครับไม่มีอะไรนี่พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ DNA ก็ไม่มีลายพิมพ์นิ้วมือก็ไม่มีมีแค่ซิงโคตรอนซิงโคตรอนคืออะไรเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบได้แค่เพศ แค่ว่าเป็น ฝั่งแม่หรือฝั่งพ่อเท่านั้นเพราะฉะนั้นฝั่งแม่ก็มีอะไรแม่น้องชมพู่มีน้า มี ป้าแต๋น เพราะฉะนั้น ก็ยังมีข้อสงสัยว่าขน3 เส้นที่พบบน กางเกงของน้องชมพู่บนที่เกิดเหตุเป็นของป้าแต๋นหรือไม่อย่างไร นะแต่ตำรวจเขาฉลาด ถึงแม้จะพิสูจน์แบบนั้นไม่ได้ เขาก็ถามแล้วแม่น้องชมพู่ ได้ขึ้นไปบนภูเขาหรือเปล่าไม่ได้ขึ้น นะครับนะญาติฝ่ายแม่ขึ้นไหมไม่ได้ขึ้น นะครับนะฮะมันก็เหลือคนเดียวละใคร นะครับป้าแต๋นหรือไม่เขาก็เลยแจ้งเขาก็เลยต้องอัยการก็สั่งให้ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มงานนี้ไม่ใช่ตำรวจแจ้งนะอัยการแจ้ง แสดงว่าอัยการตรวจสำนวนของพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่แล้วบอกเฮ้ยมันต้องจัดให้เพิ่มนะโอ้โหข้อหาเดิมนี่เบาไปนะแค่15 ปีต้องเอาถึงประหารชีวิต โอ้โหแบบนี้มันฆ่าคนตายนะเขาแจ้งเพิ่มเข้าไปเอ้าแล้วเมียโดนด้วย มาตรา83ก็คือตัวการร่วมก็หมายถึงว่า นะตามที่อัยการเนี่ยสั่งให้ตำรวจแจ้งเนี่ยคือ2 คน สมรู้ร่วมคิดกัน นะเข้าไปเกี่ยวกระทำการใดๆเกี่ยวกับศพและสภาพศพ สภาพบริเวณที่พบศพ ก่อนที่จะมีการชันสูตรพลิกศพนี่แหละครับก็โดนไปนะครับข้อหาเนี่ยวิอาญามาตรา150ทวิ ก็จัดเข้าไว้ นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงพลป้าแตนนี่ก็ฝากไว้นะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเชื่อตัวเราเอง นะครับเราอย่าไปเชื่อที่ปรึกษาเยอะ นะโดยเฉพาะไอ้พวกขี้โม้ทั้งหลายเนี่ย ยิ่งโม้ยิ่งรวยเอาแค่นี้แล้วกันนะ ยิ่งขี้โม้ขี้คุยรวยค่าตัวมันก็แพงขึ้นโอ้ยเชื่อผม หลุด นะก็แสดงว่าติดคุกถ้ามันบอกว่าหลุดก็แสดงว่าติดคุกจำไว้เลยนะลุงพลป้าแตนนะแต่ถ้ามันบอกว่าไม่ถึงศาลก็แสดงว่าถึงศาล นะ ถ้ามันบอกถึงศาลก็ยกก็แสดงว่าอะไรติดคุก ถ้ามันบอกว่า คดีนี้ยกคดีนี้รอดก็แสดงว่าอาจจะโดนประหารชีวิตเพราะนั้นก็ต้องระวัง เชื่อผม เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราได้ฆ่าน้องชมพู่หรือไม่เพราะนั้นเราไปถามใจตัวเอง นะนั่งพนมมือแล้วไปนั่งในป่ายางนั่งอยู่คนเดียวสิหรือขึ้นเขาไปอีกรอบสิ ไปถามตัวเองก็ดึกๆดื่นๆนี่ว่าเราได้ฆ่าเขาหรือเปล่าถ้าฆ่าก็รับสารภาพ นะสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณนะครับ ก็ฝากนะครับว่าใครจะหาที่ปรึกษา ด้านกฎหมายหรืออะไรต่างๆนะอย่าไปเลื่อยพวกขี้โม้ แล้วก็พวกอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ไอ้พวกนี้อย่านะครับมันเอาชื่อเข้ามานะอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ นะไอ้พวกนี้คือพวก ไม่ใช่เน้นเรื่องการให้คำแนะนำแบบชอบด้วยกฎหมายเราต้องระวังนะอ้างผู้หลักผู้ใหญ่โอ้โหกูเส้นใหญ่ครับครับนายครับนายครับนายครับเนี่ยพวกนี้แหละครับ นี่ระวังตังเสียเยอะ นะเสียตังด้วยติดคุกด้วยมัน น่าช้ำใจนะ ก็ฝากไว้นะในฐานะที่เป็นทนายแก่ๆเลิกลักคนหนึ่งแต่ผมก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรที่แปลกๆผมไม่มีขี้โม้ นะใครมาจ้างเป็นทนายความมันก็บอกว่าว่ากันตามสภาพเขาว่ามีโอกาสชนะไหมไม่รู้แต่แบบเนี้ยมันก็พอมีมูลจะฟ้องได้พอจะสู้ได้แพ้ชนะไม่ได้เกี่ยวกับผม นะทนายความเนี่ยเขาห้ามมายืนยันนะครับชนะแน่ชนะแน่ ครับเข้าใจไหมเขาห้ามเป็นคนขี้โม้โอ้ชนะแน่หลุดแน่อะไรอย่านะครับหลักฐานอ่อนแล้วอย่าขี้คุย